สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะสรุปเนื้อเรื่อง Doraemon The Movie ตอนโนบิตะนักบุกเบิกอวกาศกันนะครับ ในอวกาศอันไกลโพ้นล็อบและชามี่พยายามหลบหนีจากยานศัตรู จากนั้นโนบิตะก็ตื่นจากฝันกลางวัน ในฝันเขาฝันถึงนิยายวิทยาศาสตร์ ในขณะเดียวกันเพื่อนๆของโนบิตะก็ขอให้เขาไปเอาสนามเบสบอลคืนจากพวกเด็กมอต้น แต่โนบิตะก็ถูกเด็กพวกนั้นวิ่งไล่ตืบจนตกลงไปในท่อระบายน้ำ สิ่งมีชีวิตสองคนในจักรวาลล็อบและชามี่กำลังหลบหนีจากยานศัตรู ที่บ้านของโนบิตะขณะที่โนบิตะกำลังหลับอยู่จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าพื้นสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว กระต่ายน้อยจากจักรวาลอื่นที่ชื่อชามี่เปิดประตูระหว่างมิติโดยใช้ค้อน โนบิตะตื่นขึ้นและโดราเอมอนได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังขโมยของกินจากตู้เย็น แชมมี่โดนโดราเอมอนกับโนบิตะจับได้ เธอแสดงให้พวกเขาเห็นทางเดินผ่านพื้นของโนบิตะไปยังยานอวกาศ หลังจากที่พวกเขาเข้าไปในยานอวกาศ พวกเขาเห็นดาวโคยะโคยะและพบกับล็อบ ในไม่ช้าทุกคนก็กลายเป็นเพื่อนกัน ล็อบพาโนบิตะไปหาเพื่อนของเขา ครั้งต่อมาโนบิตะพาชิซุกะ ใจแอน ซูนิโอมาเที่ยวเล่นในทุ่งหญ้า พวกเขาถูกจู่โจมโดยตัวแทนเหมืองแร่ที่ต้องการเอาคริสตัลออกจากเปลือกโลก ทุกคนขวัญผวาจึงพากันหนีกลับไปยังโลกของตน วันรุ่งขึ้นโนบิตะกับโดราเอมอนตัดสินใจไปหาล็อบที่ดาวโคยะโคยะอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ทำเหมืองเตือนพวกเขาให้ย้ายออกจากที่นี่ แต่พวกเขาต่อสู้กัน โนบิตะและโดราเอมอนเอาชนะได้อย่างง่ายดายเพราะที่นี่มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าที่โลก ล็อบบอกทุกคนในเมืองเกี่ยวกับโดราเอมอนและโนบิตะ แต่คนงานเหมืองยึดยานไป ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ ทุกครั้งที่คนงานเหมืองพยายามโจมตีไร่นา โดราเอมอนและโนบิตะก็ช่วยพวกเขา ผู้คนต่างเห็นพ้องกันว่าโนบิตะและโดราเอมอนแข็งแกร่งมาก ในไม่ช้าหัวหน้ากลุ่มคนงานเหมืองก็รู้เรื่องโดราเอมอนและโนบิตะ เขาคิดกับดักเพื่อจับทั้งสอง แต่โดราเอมอนและโนบิตะก็โชคดีที่ทำลายแผนการของพวกเขาได้ หัวหน้าจึงตัดสินใจจัดการเอง หัวหน้าไปหาโมรินะเพื่อข่มขู่ให้บอกทางลับที่โนบิตะและโดราเอมอนมาที่นี่ หัวหน้าวางระเบิดที่ประตูมิติเพื่อที่ใครก็ตามที่เปิดมันจะถูกระเบิด หัวหน้าเตือนผู้คนบนดาวเคราะห์โคยะโคยะให้ออกจากดาวดวงนี้โดยโกหกว่าภูเขาไฟกำลังจะปะทุและทำลายดาวดวงนี้ ชาวบ้านขอให้ล็อบไปตามโนบิตะให้มาช่วย แต่ล็อบตัดสินใจออกไปสู้คนเดียว ชามี่มาพบประตูที่ผูกติดกับระเบิด เธอพยายามแก้ไขแต่ก็เกิดระเบิดขึ้น อีกด้านหนึ่ง แม่ของโนบิตะสั่งให้เขาไปอ่านหนังสือ และเธอเรียกชิซุกะให้จับตาดูโนบิตะ โนบิตะเล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกเขาฟัง ทันใดนั้นประตูมิติก็เปิดออก แชมมี่เข้าไปข้างในและบอกโนบิตะว่าดาวโคยะโคยะกำลังมีภัย โนบิตะและโดราเอมอนเข้าไปในประตูมิติเพื่อช่วยดาวโคยะโคยะ ขณะที่ชิซุกะวิ่งไปตามใจแอนกับซูนิโอให้มาช่วย โดราเอมอน โนบิตะและชามี่ไปที่เหมืองแร่ ที่นั่นพวกเขาต่อสู้กับหุ่นยนต์ของคนงานเหมือง ใจแอนและซูนิโอก็มาช่วยพวกเขาเช่นกัน หัวหน้ากดปุ่มทำลายอัตโนมัติแล้วหนีไป โดราเอมอนและโนบิตะต้องหาวิธีป้องกันการระเบิดของดาวเคราะห์ โดราเอมอนให้ผ้าคลุมกาลเวลากับล็อบเมื่อเขาบอกว่ามันไม่เหมาะกับสถานการณ์นี้ ที่นั่นโดราเอมอนและโนบิตะกำลังพยายามหาปุ่มเพื่อหยุดการระเบิดแต่ไม่เป็นผล ล็อบรู้วิธีแก้ปัญหานั้นจึงใช้ผ้าคลุมกาลเวลาทำให้มันนับเวลาถอยหลังแทน และแล้วตำรวจอวกาศก็มาถึง พวกเขาจับกลุ่มกลุ่มคนงานได้หมด ดาวโคยะโคยะก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง โนบิตะได้รับของที่ระลึกเป็นเกล็ดหิมะจากเคลม หลังจากนั้นกลุ่มก็กลับมายังโลก ประตูมิติก็เริ่มไกลห่างออกไป แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
เลิกกันตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ